เฮ้ เจ้าผ้า
โอ้ย
เอ๊ะห่วย
เจ้าจักเป็นอีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ เจ้าก็ฮ้องข่อยอยู่เบิดมื้อเนาะ
โอ้ข่อยก็มีเรื่องปรึกษาไหมข่อยถามเนี่ยไปยังไง
แล้วเบิ่งกุยอยู่เบิดมื้อน้ำท่าบ่ไปรู้จักหาอาบ เลาะหาแตะเลขอยู่มื้อนี้ถูกอยู่บ่
ถืออีหยังผัวเจ้าตัวข่อยหลอนมาในประกอบ อันจินโองตอนนี้เอิ้นเสนเลยอีอ่างอีอ่างเหลือ
บ่ถูกติ เอาแต่เราถูกอยู่ได้ล่ะ
ถือแล้วเราบอกเพื่อนบ่ถือเนาะ
โอ้เราฝันแม่นแท้เด้อ
ยากแต่น้ำสุดข่อยกินข่อยตีข่อยทั้งผัวทั้งเมีย
เออนั่นแหละ
มันหัวซ่าข่อยเฒ่าแก่อันถึงจะข่อยสิอาบบ่อาบ
หาอาบน้ำอาบท่า อืม
นั่นให้ข่อยถามเนี่ยข่อยมีเรื่องปรึกษาเจ้า
อืมหาไม่หยัง
มันเป็นเรื่องของมายิ่งข่อยบ่กล้าไปถามเมียข่อยมันก็สิให้ข่อยบัดทีนี้มันก็คาใจข่อยให้ข่อยถามเจ้าซะ
อืมถามมา
ข่อยเห็นเขาโพสต์ในโลกออนไลน์แหมอันเย้แคปบัดทีนี้ผู้ใดได้ยินนี่เพิ่นนั่นสะออนหลายโอนเงิน เพื่อคนบ่มีเงินนู่นกดฮอดเงินสูงอายุไม่เขา
โอ้ จั่งซั้นดอกติ
ว่าบัดทีนี้คนเอิ้นเย้ครับเย้ครับนี่มันดีเถอะมันรู้สึกเด้
อืม โอ้ยคันแม่นเขามาเอิ้นข่อยเอื้อยครับเอื้อยครับนี่อู้ยหัวใจข่อยฟูขึ้นมาพู้นล่ะ เสียงเขาก็ม่วนก็เป็นตาฮักอยู่แล้วคำว่าเอื้อยครับเอื้อยครับนี่ข่อยมีเงินเท่าใดข่อยสิเปย์ข่อยสิโอนให้เบิดพู้นแหล้ว
เสียงต้องม่วนต้องเป็นตาฮักบัดติ
แม่น
แสดงว่าคันเป็นมีคนเอิ้นเจ้าเจ้าก็ให้
ให้พู้นแหล้วผู้ใดเอิ้นข่อยข่อยจกเงินให้ทันทีเลยแหล้ว
เย้ครับยืมสัก5,000หน่อย
เอาก็ได้ตั่วว้าย
นะเย้ครับ
โอ้ย จั่งซี้ไผสิกล้าให้ละเบิ่งดู ผมก็จอดอยู่กลางหน้าผากพู้นผมก็จอดอยู่กะมอนพู้น สิมาเอิ้นเอื้อยครับเอื้อยครับปานนี้แหมเสียงก็เฒ่าว่าซั้น หัวใจข้อยก็ตกไปอยู่พู้นตุ้มมองพู้นมันมาสิหัวใจมันมาสิฟู
หืม บ่ให้ก็บ่ยังดอกเจ๊ นี่